เคยคิดหรือไม่ว่าศิลปะคืออะไร บ่อยครั้งที่เราพบเห็นผลงานศิลปะ แต่เราไม่สามารถเข้าใจในผลงานชิ้นนั้นได้ วันนี้เราจึงมีวิธีในการทำความเข้าใจผลงานศิลปะ ในผลงานศิลปะหนึ่งชิ้นประกอบด้วย 1. องค์ประกอบศิลป์ 2. หลักการจัดวาง องค์ประกอบศิลป์ 1. จุด คือหน่วยที่เล็กที่สุด เมื่อเรานำจุดมาต่อกันหลายๆจุด จะทำให้เกิดเส้นหรือส่วนอื่นๆ 2. เส้น เส้นมี2ประเภท คือ เส้นตรงและเส้นโค้ง เส้นตรงแนวดิ่งให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง แนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบราบเรียบ เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนไหว 3. รูปร่าง มี3ประเภท คือ รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างธรรมชาติ และรูปร่างอิสระ 4. รูปทรง คือสิ่งที่มีลักษณะเป็น3มิติ มี2แบบ คือ3มิติจริง เช่น รูปปั้น หรือสิ่งของต่างๆ 3มิติลวง เช่น ภาพวาดที่อยู่บนระนาบเรียบ เพิ่มแสงเงาให้มีลักษณะเป็น3มิติ และรูปทรงยังมีอีก3ประเภท คือ รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงทางธรรมชาติ และรูปทรงอิสระ 5. สี เกิดจากแม่สี3สี คือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน เมื่อทั้ง3รวมกันจะได้อีก12สี เรียกว่า วงจรสี หลักการจัดวาง คือหลักการที่คอยจัดวางองค์ประกอบศิลป์ให้มีรูปแบบตามที่ต้องการ และทำให้ผลงานศิลปะมีความสมบูรณ์ มีอยู่5หลักการได้แก่ 1. หลักเอกภาพ คือการจัดองค์ประกอบไม่ให้ดูกระจัดกระจายหรือหนาแน่นจนเกินไป ด้วยการทำให้มีความเชื่อมโยงกันขององค์ประกอบและเนื้อหา 2. หลักความสมดุล คือการทำให้น้ำหนักของภาพซ้ายขวามีน้ำหนักที่เท่ากัน โดยวัดจากสายตาและความรู้สึก 3. หลักการเน้น คือการจัดวางให้ภาพมีจุดเด่นอยู่จุดใดจุดหนึ่งโดยใช้รูปร่างหรือว่าสีเป็นต้น 4. จังหวะลีลา คือการทำให้ภาพมีลักษณะของความเคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน โดยวางองค์ประกอบให้มีลักษณะของการซ้ำ 5. สัดส่วน คือการจัดองค์ประกอบให้มีขนาดตามที่ต้องการ เพื่อสื่อถึงอารมณ์และความหมาย ดังนั้นเมื่อเราพบเห็นผลงานศิลปะ เราจึงสามารถวิเคราะห์ความหมายของผลงานชิ้นนั้นได้ โดยคำนึงถึงองค์ประกอบและหลักการจัดวางที่ศิลปินใช้ในการทำผลงานศิลปะชิ้นนั้นนั่นเอง
I see.